อึดถึกทนใช้งานได้อยู่ยาวแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ ALTIS 1.6G ปี 2020 เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า ราคาหายไปจากป้ายแดงเกิน 50% นะคะ ใครสนใจค่ะรถใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยคันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 เท่านั้น เงินเดือน 15,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ภายในไม่มีรอยช้ำรอยสึกหรอของการใช้งาน ปี 2020 ได้เป็นภายในสีดำเรียบร้อยแล้วนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคัน เป็นช่วงล่าง TNGA ด้วย เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย รับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปนะคะ รีวิวเห็นทุกซอกทุกมุม ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นัดมีอัลติสรถเด็ดมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ เครื่องดีเกียร์ทนใช้งานได้ยาวๆแนะนำรุ่นนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เป็นตัว 1.6G ปี 2020 นะคะ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า ใครสนใจหารถใช้งาน แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ แถมราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ 50% คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ใครสนใจติดต่อหานัดได้ตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคส รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคา ใช้งานได้อยู่ยาวแน่นอนนะคะ ลูกค้าสนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ทุกระยะนะคะ ใช้งานได้อยู่ยาวแน่นอนนะ ป้ายทะเบียนนี้เลย 9 กไก่ฮนกฮูก 8655 กรุงเทพมหานคร ได้เป็นโฉม All New นะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ โคมไฟเดิมๆไม่มีแตกไม่มีร้าวสันเหลี่ยมคมของตัวรถ มีเห็นชัดเจนไม่มีรอยยิ้มเลยนะคะ ราคาค่าตัวเพียง 429,000 บาทนะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนอยู่ประมาณ 7,300 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเงินเดือน 15,000 ขึ้นไปเนี่ยซื้อคนเดียวจบได้เลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่ ผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.49% เท่านั้นนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ เดิมทั้งคันแน่นอน สันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถเนี่ยมีเห็นชัดเจนไม่มีลักยิ้มนะคะ ตัวล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางยางขอบ 16 นิ้วนะคะ ดิสเบรก4ล้อนะคะ ปีกนกคู่ช่วงล่าง TNGA บอกเลยว่าขับนุ่มเกาะถนนแน่นนะคะ เป็นช่วงล่างตัวเดียวกับรถแคมรี่เลย ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย กระจกเดิมทุกบานนะคะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบเลยสำหรับคันนี้ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง มือจับประตู4ด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกัน ภายในคันนี้นะคะ คุมโทนสีดำเรียบร้อยแล้วนะคะ ปี 2020 จะได้เป็นภายในสีดำนะคะ ลูกค้าพวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ กุญแจรีโมทนะคะ ระบบ Smart Entry นะคะ เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 179,000 โล ไม่นะคะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ แต่ว่าคันนี้ข้อดีของเขาเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ ลูกค้าไมล์170,000นะคะ ลูกค้าประวัติศูนย์ทุกระยะเลยนะ เพราะว่าแท็กนัดหมายจากศูนย์โตโยต้าเขามีอยู่นะคะ นัดหมายรอบถัดไปเนี่ยที่ไมล์183,000 โลนะ ลูกค้าเอาไปเข้าศูนย์เช็คระยะต่อได้เลยนะคะ แต่ว่าก่อนส่งมอบทางเราตรวจเช็คสภาพให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าไมล์170,000นี้จิ๊บจิ๊บสำหรับรถอัลติสนะ เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่ารุ่นนี้เครื่องยนต์อึดถึกทน ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะคะ ได้เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้นะคะ ลูกค้า เครื่องเล่นเสียงแบบคลาสสิกแบบนี้เลยนะ แต่ว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะ Air Auto นะคะสำหรับคันนี้เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆนะคะ ระบบการลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้ว Airbag 7 ใบนะคะ ภายในเนี่ยไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าอัลติสเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเพชรยนต์เลย อันดับ 1 ทุกเดือนนะลูกค้า แล้วก็ราคาตอนนี้ค่อนข้างถูกเลยนะคะ 429,000 บาทเท่านั้นเอง ได้ปี 20 ไปใช้งานใครสนใจห้ามพลาดเลย ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าสีดำด้ายขาวนะคะ มาพร้อมกับรูระบายอากาศ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ปีกเบาะตึงๆ แน่นๆนะคะ ลูกค้าไม่มียับไม่มีย้วยนะลูกค้าสภาพภายในเนี่ยสวยๆเลยนะคะ โครงสร้างรถก็เดิมทั้งคัน หัวรถซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ บอดี้เดิมทั้งคัน เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ ลูกค้าแอร์หลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะมีเห็นชัดเจนบอดี้เดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ แถมทางร้านนะคะยังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก 274 รายการนะคะ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพรถให้ มาตรฐานการตรวจรถจากเยอรมนีเลยค่ะ มีใบเซอร์การันตีให้ด้วยลูกค้ารับรองว่าได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ อัลติส 1.6G ปี 2020 โฉม All New สเปคแบบนี้นะคะ ในสต็อกมีให้เลือกเกือบ 70 คัน ลูกค้าสต็อกแน่นมากนะคะ เพราะว่าขายดีที่สุดแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะ เพราะว่าอึดถึกทนนะคะ ลูกค้าแนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลย บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะคะ โคมไฟเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังมาพร้อมกับตัวไร้ฝ้าไฟเบรกดวงที่ 3 มีเห็นชัดเจนเลยนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้กว้างมากนะคะ บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลย ตัวคานด้านในนะคะลูกค้าคานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็บอดี้ด้านล่างเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวล้ออะไหล่เอามาใส่ให้นะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงครบนะ บอดี้ด้านล่างไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ซีลเดิมโรงงานสีขาวไข่ไก่นะคะ เรื่องโครงสร้างอย่างที่นัทบอกการันตีให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งนะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ อัลติสโฉม All New ช่วงล่าง TNGA รุ่นนี้ขับนุ่มนั่งสบายเกาะถนนแน่นนะคะ ลูกค้าแถมผ่อนแค่ 7,300 เงินเดือน 15,000 ขึ้นไปนะคะ เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลย ใครสนใจห้ามพลาดเนี่ยนี่ภายในไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งาน หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนแผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรง เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะคะคันนี้สภาพเดิมๆนะ กระจกเดิมทุกบานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีครบติดครบทุกบานกระจกเลย กุญแจสำรองก็มีมาให้ครบนะคะ ลูกค้าแนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลย 429,000 บาท ได้อัลติสโฉม All New ไปใช้งานกันเลย ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ ขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้เลยนะคะ เครื่องยนต์เดิม ไม่มีสั่น ไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขียบเขยื้อนเลย บอดี้เดิมๆทั้งคันนะคะ เลขเครื่องยนต์ด้านในมีเห็นชัดเจนนะ ตรงกับเล่มแน่นอนนะคะ ตรวจสอบข้อมูลได้นะคะ เล่มมีพร้อมโอนนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าของเราเนี่ยมีเล่มให้ตรวจสอบทุกคันนะคะ ตรวจสอบแหล่งที่มาของรถได้นะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน คานด้านล่างตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อคานด้านบนก็ตรงๆนะคะ ไฟหน้าเดิมโรงงานโลโก้มีเห็นชัดเจน สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นเด่นชัดหัวน็อตแก้มด้านใน ไม่มีรอยไขรอยเขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆเช่นกันนะคะ ตาปั๊มฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนยังอยู่ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งลูกค้าขารับรองว่าได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะคะ ใครสนใจหารถไปใช้งาน แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้ากับอัลติส 1.6G ปี 2020 คันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ ราคา 429,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 นะคะ เงินเดือน 15,000 ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยนะ ใครสนใจ ติดต่อหานัดได้ตรงได้เลยนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49%เท่านั้นนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ อึดถึกทนใช้งานได้ยาวๆแนะนำรุ่นนี้ไปหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ